อ่า มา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 เบิ่งคลอง มาเบิ่งคลองน้ำ มื้อนี้น้ำขึ้นหลายกว่าเก่า อาทิตย์ที่แล้วครึ่งหนึ่ง อาทิตย์นี้ก็ขึ้นหลายมาเพิ่ม เขาฮ้องว่าน้ำที่กำลังสิลงมา จากแม่น้ำเจ้าพระยา ทางรถไฟคือเก่าล่ะจ้ะ ทางรถไฟ นั่งถ่ารถไฟกัน รถไฟที่มาบ่ อันนี้ก็กอไผ่ กอไผ่ เมื่อคืนฝนตกแห้งแห้งทั้งลม ลมก็แห้ง ฝนก็แห้ง มันก็สูบน้ำออก ออกจากคลอง ออกจากทงนะ ออกจากโครงการอย่างของเขาผู้ฟังนะ เขาเฮ็ดอีหยังบุ โครงการหยังบุ นะ อันนี้ใต้สะพาน มื้อนี้บ่มีลมเลย ฮ้อนก็ฮ้อน เหงื่อแตกซะๆเลยยายแต๋ม ถ้ารถไฟก่อน รถไฟสิมาง่ายปะ วังหันขบวนวังหันไปแล้ว ขบวนเขาออก ขาออก ขาเข้าสิมาง่ายบ่เนี่ย ส่วนมากมันที่สวนกันแป๊บเดียวเด้ แต่นี่บ่ทันได้เห็นอยู่ น้ำหลายขนาดเลย เบิ่งน้ำ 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 ไข่หอยเชอรี่ เรื่องท้องฟ้ามื้อนี้ก็ ครึมครึม โปร่งโปร่ง ส่วนมากที่ตกยามมื้อคืนพอทุ่มหนึ่งมันมาเลยตามนัด ฝน มาตามนัดเลย นะ ครึมครึมฟ้ากับฝน ดูเบิ่งท้องฟ้า ให้เบิ่งท้องฟ้า รอรอ รอรถไฟ รถไฟขาเข้าที่มาง่ายบ่ รอเบิ่งกันมันที่มาจาก มันที่สวนกันจากนาทีมันก็ที่มา ปกตินี่มันไปแป๊บเดียวเด้ แล้วมันก็สวนกันกลับมา อันนี้ขาออกไปแล้ว ขาเข้า รอขาเข้า ขาเข้าที่มาง่ายบ่ ขาเข้าที่มาง่ายบ่ เบิ่งก่อน ถ้าเบิ่งนำกันเด้อ ทุกคนเอ้ย น้ำฝั่งโน้นเขาสูบน้ำ แสดงว่าน้ำหลาย แสดงว่าน้ำหลายทั้งนั้น สูบลงคลอง คลองนี่ก็สูบออกไปคลองนั่นคลองนั่นก็ออกมาสูบมาคลองนี่ จักสิให้มันไปทางใดได้น้ำบัดนี้ นี่น้ำไหลเอื่อยๆแล้วเนี่ย ปกติมันได้ไหลแห้งในใต้สะพานเนี่ย ไหลขึ้นน้ำตกเลย นี่น้ำไหลแสดงว่าน้ำดัน ขึ้นมา ใกล้แล้วอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้วอันนี้ก็ครึ่งท่อดำแล้ว นี่อันนี้ก็ครึ่งท่อดำแล้ว นะ ครึ่งท่อดำแล้วเนี่ย โอ้หอยเชอรี่แม่ โอ้ หอยเชอรี่แม่มึงเบิ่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 ง เนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย มันน่ะ เป็นตะเก็บแต่ว่า เก็บไปต้มก้อยได้วะ ฮะ เก็บไปต้มก้อยดีกว่ามั้งเนี่ย ซื้อบักม่วงมาก้อยบักหอยดีกว่ามั้ง เก็บบักหอยดีกว่าวะ นี่ที่เก็บได้วะเนี่ย เก็บบักหอยให้แน่ผู้ใดก็ได้ที่เก็บไปต้มก้อย ก้อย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  ก้อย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 โอ้ยยังบ่มาเลยรถไฟอ่ะ บ่ได้ดอกคือว่า คือสิบ่ได้ดอกเนี่ยบ่ทันได้มาอยู่ สิบ่ได้ดอกบัดนี้ ที่เก็บบักหอย ที่เก็บบักหอยที่เก็บบักหอยไปต้มก้อย นั่นแหละ จ้าเบิ่งอัปเดตให้เบิ่งน้ำ น้ำมันขึ้นขนาดใดแล้วพอสิได้ขนของขึ้นที่สูง เข็ดเลยเด้อเข็ดตั้งปีห้าสี่เข็ดคักเข็ดแน่ โอ้ยอยู่สอง ท่วมอยู่สามเดือน ลำบากหลาย ลำบากคักแต่น้ำท่วมเนี่ย ไปใส่ก็บ่ได้ แนวกินก็บ่มีที่กิน จ้าหวัดดีจ้าเด้อบ่มาดอกรถไฟ จ้าหวัดดีจ้า